อำเภอเมืองจังหวัดยะลาติดเกาะแล้วนะคะ น้ำท่วมวิกฤตหนักนะคะ เพราะว่าเส้นทางที่จะเข้ามายังอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ไม่ว่าจะเป็นถนนสาย สี่หนึ่งศูนย์ จากอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี สาย สี่หนึ่งแปด ถนนเลี่ยงเมืองจากอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานี น้ำท่วมนะคะ ไม่สามารถที่ใช้รถข้ามมาได้นะคะ ซึ่งก็มีรถที่ติดค้างอยู่นะคะ แล้วก็รถของประชาชนที่มาจอดหนีน้ำอยู่บนสะพานนะคะจำนวนมาก เพราะว่าน้ำท่วมตอนนี้นะคะ ในส่วนของอำเภอเมืองจังหวัดยะลา ตั้งแต่ที่บริเวณตำบลท่าสาบนะคะ น้ำท่วมอย่างหนักทีเดียวนะคะ ประชาชนยังคงติดอยู่ตามบ้านกำลังเร่งอพยพกัน แล้วก็เส้นทางที่จะเข้าไปเขตเทศบาลนครยะลานะคะ ก็ไม่สามารถใช้รถผ่านคอสะพานตรงจุดนี้ได้นะคะ เพราะว่าน้ำในแม่น้ำปัตตานีนั้นล้นตลิ่งนะคะ แล้วก็เริ่มเข้าท่วมในพื้นที่เขตอำเภอเมืองยะลาขยายวงกว้างนะคะ เส้นทางที่จะเข้าไปเขตเทศบาลนครยะลานะคะ นอกจากเส้นทางนี้แล้วนะคะ ที่ถูกตัดขาดเส้นทางถนนสีโรรสนะคะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่จะไทยไปยังจังหวัดปัตออกไปยังจังหวัดปัตตานีที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีผ่านค่ายสิรินธรก็ไปไม่ได้ เพราะว่าถนนสีโรรสนะคะตั้งแต่ฝั่งตลาดใหม่แยกโคลิเซียมไปจนถึงตลาดเก่านะคะ น้ำท่วมและก็ตอนนี้ยิ่งเพิ่มสูงขึ้น ฝนก็ยังตกลงมาอย่างหนักนะคะ นี่คือสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดยะลาที่วิกฤตอย่างหนักเลยนะคะ ประชาชนที่นี่ยังคงต้องการเรืออาหารนะคะ ในการที่จะ อพยพนะคะออกจากบ้านนะคะ ทางเทศบาลนครยะลารวมถึงทางจังหวัดยะลาเองตอนนี้กำลังระดมทั้งฝ่ายปกครองตำรวจทหารนะคะ ในการทำอาหาร แจกจ่ายประชาชน เช่นเดียวกับเรื่องของการเร่งด่วนคือการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ที่มีน้ำท่วมสูงและยังติดอยู่ตามบ้านเรือนค่ะฐปณีย์ เอกศรีชัย เดอะรีพอร์ตเตอร์รายงานนะคะ ซึ่งช่วงนี้เป็นเวลาในประมาณ สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันหกสิบเจ็ด ค่ะ